คณะกรรมาการคุ้มครองการนกเล,ล็กรางวลกำลังทำการตรวจกาบความพร้อมของสุดอุปกรณ์ที่จะนำใส่ในการนกเล,ล็กรางวลหวยตำลักฝันสี่ทับสี่สิบการักเล,ล็กรางวลหวยตำลักฝันสี0ทับสี่สิบแมน่แหนใส่อุปกรณ์นกเล็กรังวัหนึ่งสุดเสริมจะบรรจุหน่วยบานน้ำสัตว์จังหวนสี่สิบหน่วยบานและจะเสี่ยงเอาสี่หน่วยบานน้ำสัตว์มาเป็นผลการนกเล็กรังวล และคณะกรรมาการคุ้มครองการออกเล็กรางวัลก็ได้สื่อต่อคัดเลือกติดสั่งนานักหน่วยบานที่จะนำใส่ในการออกเล็กรางวัลหวยเลก็กหกตัวส่งจะเสี่ยงออกหน่วยบานจากทั้งหมดหกสิหน่วยบานมาเป็นผุนการออกเล็กรางวัลการดำเนินกิจการหวยพัฒนา ก็เพื่อเป็นการพักผ่ย้อนอารมณ์ของผู้ที่มักเสียงโศกเสียงรางวัลเป็นการสร้างอาชีพเสริมสร้างเรียกเขตงานทำและรายได้ให้แก่ผู้ขายหวยสร้างรายหับของงบประมาณของรัฐด,ด้วยการเก็บเอาเงินสดส่วนหนึ่งที่เจอละจอนอยู่ในท้องตลาดคืนเข้าสู่ระบบการเงินธนาคารอีกด้านหนึ่งก็เพื่อลุดพรนการพนันต,ต่างๆที่ผู้ถกต้องตามระเบียบกฎหมาย หวตตำลาฝันสี่ทับ 40. สี่ซิซื้อหนึ่งพันกีบสามารถดุลได้สี่รางวันรางวันที่หนึ่งซื้อหนึ่งพันกีบมูลค่ารางวันห้าห้อยล้านกีบรางวันที่ 2, สองซื้อหนึ่งพันกีบมูลค่ารางวัน 3, สิบล,าล้านกีบรางวันที่สามซื้อหนึ่งพันกีบมูลค่ารางวันหนึ่งแสนกีบและรางวั 5, ลสมเซยซื้อหนึ่งพันกีบมูลค่ารางวันห้าล้านกีบ บรรด,ดาทานที่หักแพงอุปกรณ์ที่จะนําใส้ในการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลข6ตัวเมนจะนําใส้หน่วยตุ้มสแตนเลสจานวน6หน่วยตุ้มโดยคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลจะได้ทําการสร้างน้าหนักคัดเลือกเอาหน่วยบานที่มีน้าหนักเท่ากันทุกหน่วยเพื่อนําไปวางไว้บนห้องหัรดทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้มซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึ่งไปหามาเลขศูนย์หน่วยตุ้มละ10หน่วยบานรวมทั้งหมด60หน่วยบาน หลังจากนั้นพนักงานออกเทขรางวัลจะได้ทําการบรรจุในบานเข้าใส่แต่ละหน่วยตุ่มให้ครบหน่วยตุ่มละสิบในบานแล้วคณะกรรมการคุ้มครองการออกเทขรางวัลจะได้กดเสียงหน่วยบานตกลงมาสู่บ่อนองหักทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ่มหน่วยตุ่มละหนึ่งในบานรวมทั้งหมดหกในบานหลังจากนั้นพนักงานออกเลธรางวัลจะได้นำเอาในบานทั้งหกในบานไปบรรจุรวมกันใส่อุปกรณ์ุงก ในขั้นตอนสุดท้ายคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลจะได้เสี่ยงเอาในบานออกจากอุปกรณ์ม้วงกลมเท่ละหนึ่งในบานจนคุบหกในบานแล้วพนักงานออกเลขรางวัลจึงจะทําการคายในบานเพื่อเสนอผลการออกเลขรางวัลผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกโตแน่นจะแับผลทั้งเลขห้าโตเลขสี่โตเลขสามโตเลขสองโตและเลขหนึ่งโตไทย ซึ่งมูลค่าของแต่ละรางวันมีเครอดังนี้เลข6โตสซื้อหนึ่งพันกีบมูลค่ารางวันสี่ห้อยล้านกีบเลขห้าโตสซื้อหนึ่งพันกีบมูลค่ารางวันสี่สิบล้านกีบเลขสี่โตสซื้อหนึ่งพันกีบมูลค่ารางวันห้าล้านกีบเลขสามโต้ซื้อหนึ่งพันกีบมูลค่ารางวันห้าแสนกีบเลขสองโตสซื้อหนึ่งพันกีบมูลค่ารางวันหกสิบพันกีบ และเลขหนึ่งตัวไทยซื้อหนึ่งพันกี่มูลค่ารางวัล5,000กีคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลก็ได้ซืบต่อติดสั่งนำหนักน้อยบานที่จะนําใส่ในการออกเลขรางวัลหวยเลขควบโตและนําไปจัดเลี้ยงไว้อยู่บอนองคักทางด้านนอกของแต่เลิอน่วยตุ่ม คณะน้คณะกรรมาการคุ้มครองการออกเลกราลังวันก่อได้ทําการติดสั่งนำหนักหน่วยบานที่จะนําใส่ในการออกเลกรางวันหอยเล็กปกตวได้สําเร็จเป็นที่ยบร้อยภายหลังสําเร็จการออกเลกลาังวันผลการออกเลกลาังวันหอยพัฒนายัางจะได้แจ้งให้